พูดพูดพูดโดดขามากก็ไม่หยอกกันเลยเอ้า คักขนาด หยอกเอียงกันฮะเอาเอาเอาหยอกกันแล้ว โอ้ย มันคนละรุ่นเนี่ยนี่ โอ้ยโอ้ยพูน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 เฮ้ยอยากเล่นพูนดุกดิกก็ว่ามาเล่นของเขาลูกมา เร็วพูนพูน เอาเอา โคราชนี่บ่เมื่อบ้านเลย เอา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  เอาเอาเอาเอียงกันล่ะฮะฮะฮะ เฮ็ดหยังกันลูกเอาเอาเอา เอียงกันเอียงกัน เฮ็ดหยังกัน โอ้โหโอ้โห ไปแล้วเก่งขนาดวุ่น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  ลาเต้ มันเล่นเจ็บนี่นี่เล่นเจ็บบ่บ่เล่นพุ่นพุ่นบ่เล่นเฮ้อเฮ้อ อยากเล่นยังโตใหญ่ล่ะ ใหญ่เป็นบ่าวล่ะนี่มันเล่นนี่ เอ้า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 พุ่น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 โอ้ยปวนปวนขนาดตรงนี้น้อยนี่ปวนขนาด พุ่นพุ่นพุ่น ว้ายเด็กแก่ง แก่งหมาตัวตึงพุ่นต่อยกสองพุ่นนะสู้กันต่อยกสองเอาเอากัดหูกัดหูกัดหูว่าจังไดว่าจังได ฮะฮะ สู้บ่ สู้บ่หรือสิถอย ฮะฮะ นั่นนั่นบางน้อยๆนี่เก่งขนาดนี้เก่งกับอ้ายขนาดพูนพูน โอ้ยขากอยู่ขากอยู่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะงวกซ้ายงวกขวานั่นนั่นแม่นมันเฮ็ดอีหยังกันน่ะ ฮะ เฮ็ดอีหยังกัน โอ้ยขากขนาดพูนพูนพูน นั่นนั่นโวยวายแล้วโวยวายแล้วโวยวายแล้วอ่ะเออเออ อืมเดี๋ยวเขา ตีเอาดอก เดี๋ยวเขาเล่นแห้งพูนพูนเออเอาเอา เปลี่ยนคู่สกโอ้ยคักขนาด โตตึงแกล้งโตตึงพูนพูนพูน นั่นนั่นไล่กันแล้วไล่กันแล้วเอา บักน้อยๆขาวๆนี่ขี่โวยวายขนาดนี้นี่โอ้ยพี่น้องขี่โวยวายที่หนึ่งเลย คักขนาดพูนพูนพูน โอ้ หยอกกันแล้ว อาอย่าหยอกกันแห้งตีพี่ลาเต้เอาเอา ลาเต้ต่อยซ้ายดุกดิกต่อยขวา อ้าวอ้าวจ้องจ้องจ้องอย่าหยอกกันแห้งเลยทีลูกมันเจ็บ เล่นกันค่อยๆนั่นดุกดิกเตะหนีดุกดิกเตะเตะอะไรกันเนี่ย เอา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 เล่นกันแห้งหลายดุกดิกลาเต้อย่ากวนน้องแห้งเตี้ย เอ้ยหมอนี่แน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 ่ โอ้ หยอกกันลาเต้ บักลาไปอ้าปากหวอหยังอยู่ใต้แคร่ เอ้า โอ้ย อากาศมันร้อนพี่น้อง อากาศร้อนแฮง ลาเต้ ขอนอนเย็นๆอยู่ใต้แคร่จังหน่อย เอ้า ข้างหลังน่ะแม่นไผน่ะ ดุกดิกอ้าวสองตัวตึงนอนใต้แคร่ โอ้ย คักขนาด ว่ามีหาแต่หมองนอนพี่น้องคักคักคักลูกบ้านนี่มาเอ้าลาเต้ บักลามานั่งเบิ่งอีหยังเดี๋ยวนี้ฮะโอ้หมอนี่คักเถอะหวาพูนพูนไปแล้ว